หลายๆคนคิดว่ามีเครื่องขัดสีตัวเดียวสามารถที่จะขัดจบงานได้ทั้งคัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยบางชิ้นส่วนของรถเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขัดด้วยเครื่องขนาด ห้า นิ้วหรือ สาม นิ้วได้ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเครื่องขัด Maxshine เอ็ม ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง เวอร์ชันสอง เป็นเครื่องขัดตัวเล็กที่จะมาช่วยทำให้งานขัดสีของเราเนี่ยขัดได้ละเอียดเนียนมากยิ่งขึ้นนะ โดยเฉพาะจุดเล็กๆ จุดที่เครื่องขัดตัวใหญ่เข้าไม่ถึง นอกเหนือการใช้งานในการขัดพื้นที่เล็กแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้ยังพกข้อดีมาหลายอย่างด้วย เดี๋ยวนี้นะครับก็จะพาทุกคนเนี่ยไป unbox พร้อมๆกันนะครับว่าเครื่องขัดตัว Maxshine เอ็ม ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง เวอร์ชันสอง นะครับมีอะไรมาให้บ้างไปดูกันเลยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็อยู่กับเครื่องขัด Maxshine เอ็ม ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่สองแล้วนะครับ เป็นเครื่องขัดที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะขัดเก็บงานนะฮะตามจุดเล็กๆของตัวรถนะที่เครื่องขัดตัวใหญ่เนี่ยเข้าถึงไม่ได้นะครับ ได้อย่างละเอียดทั่วถึง แล้วก็ได้คุณภาพที่แบบมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับ และต้องบอกเลยว่าเครื่องขัดทั้งสองตัวนี้เนี่ยพกข้อดีมาหลายอย่างเลย ทั้งในเรื่องของระบบการใช้งานที่ครอบคลุมนะทั้ง ดี เอ Rotary สามารถที่จะขัดสีได้ทั้งงานขัดหนักขัดเบาเนี่ยเรียกว่าครอบคลุมในตัวเดียวเลย ที่สำคัญเนี่ยเป็นเครื่องแบบไร้สายนะมีแบตเตอรี่มาให้ด้วย เราก็สามารถที่จะพกพานะนำไปใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์เลย ทั้งภายในภายนอก หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องขัดสีนอกสถานที่เนี่ยเรียกว่าเป็นเครื่องเดียวจบนะใช้งานได้ทุกสถานการณ์จริงๆ เดี๋ยวนี้นะครับก็จะพาทุกคนเนี่ยไป unbox พร้อมๆกันนะครับว่าเครื่องขัดตัว Maxshine เอ็ม ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง เวอร์ชันสอง นะครับมีอะไรมาให้บ้าง รวมถึงระบบการใช้งานต่างๆนะครับว่าเราจะเอาไปใช้ขัดสีตามชิ้นงานแบบไหนนะครับจุดเล็กๆแบบไหนของตัวรถได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ เครื่องขัด Maxshine เอ็ม ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง เวอร์ชันสอง นะครับ ซึ่งสีที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเป็นรุ่น Black Edition นะครับ หลายๆคนเนี่ยที่เคยเห็นเครื่องขัด Maxshine มาแล้วนะครับ อาจจะคุ้นเคยกับสีตัวเครื่องที่เป็นสีเทานะ แต่วันนี้เนี่ยผมอยู่กับรุ่นใหม่นะครับที่เป็นสีใหม่นะ แต่ทุกอย่างฟังก์ชันการใช้งานนะครับ แล้วก็สเปคเครื่องเนี่ยทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรียกว่าตอนนี้เรามีเครื่องขัดสองสีให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกตามความชอบแล้วกันนะครับ ใครชอบสีไหนก็จัดสีนั้นได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามา unbox กันดีกว่าว่าด้านในเนี่ยตัวเครื่องและอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยจะมีอะไรมาบ้างนะครับตัวกล่องเนี่ยก็ แตกต่างกับตัวของตัวสีเทานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นกล่องสีดำนะตามสีเลย ตัวกระเป๋าด้านในนะครับก็คือให้มาเป็นสีดำตามสีเครื่องเลยตามฉบับ Black Edition เลย ก็สามารถที่จะพกพานำไปใช้งานนอกสถานที่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้เครื่องเสร็จเนี่ยก็มีที่จัดเก็บอย่างเป็นระเบียบด้านใน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับนี่ โหก็คือด้านในเรียกว่ามีอุปกรณ์มาให้แบบครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ นี่ตัวเครื่องก็มาเป็นสีดำล้วนนะ ตามคอนเซปต์ Black Edition นะครับ เรียกว่าเป็นสีดำแบบทั้งตัวเลยนะครับดำแบบ ดุดันน่ะนะใครที่ชื่นชอบความเป็นแบบสปอร์ตนะ ดูแบบถ่ายรูปแล้วขึ้นกล้องสวยๆนะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบกับตัวสีเทาให้ดูนะครับนี่ ให้ดูแบบด้านข้างก่อนเลยนะครับ ก็ลองเลือกตามความชอบแล้วกันนะครับ สีเทาก็สวยนะ สีดำก็สวย อยู่ที่ว่าใครชื่นชอบสีไหนนะครับ ก็นี่เลือกตามความชอบของแต่ละคนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็คือให้มา สอง ก้อนด้วยนะนะสองก้อนเนี่ยก็คือก้อนหนึ่งสามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้นานประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที ใช้เวลาชาร์จเนี่ยเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเรียกว่าใช้งานต่อเนื่องได้เลยนะ ก้อนหนึ่งก็ใช้งาน ก้อนหนึ่งเนี่ยเราก็ชาร์จนะครับ ต่อมาครับเรามาดูกันที่อุปกรณ์ด้านในกันดีกว่านี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องที่มีพวกอะแดปเตอร์มาให้เราทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือมีตั้งแต่ตัวลูกตุ้มนะครับที่เป็นระบบข้อเหวี่ยงนะก็คือจะให้มา สอง ตัวด้วยกัน ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นระยะเหวี่ยงแบบกว้างนะอยู่ที่ สิบสอง มิลนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นระยะเหวี่ยงแบบ สาม มิลก็คือตัวเหวี่ยงกว้างกับเหวี่ยงแคบนะก็การใช้งานก็จะต่างกันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวระบบการขัดแบบ Rotary นะครับเขาก็จะให้แกนข้อต่อแบบสั้นมาด้วย แล้วก็แกนข้อต่อแบบยาวนะเรียกว่าเราสามารถใช้ขัดสีตามแบบพื้นที่ทั่วไปรวมถึงพื้นที่ที่เป็นแบบตามซอกมุมลึกๆนะที่เครื่องขัดที่เป็นระบบ ดี เอ เนี่ยเราไม่สามารถเข้าถึงได้ แล้วก็ตัวแป้นเรามีขนาดให้เลือกทั้งหมด สอง อันนะมีตัวแป้นไซส์ หนึ่ง นิ้วครึ่ง แล้วก็ตัวแป้นไซส์ สอง นิ้ว แป้นทั้ง สอง ขนาดเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกใส่ได้กับเครื่องทั้ง สอง ระบบเลยทั้ง ดี เอ และ Rotary นะเลือกได้ตามความต้องการเลย ด้านล่างนี่ที่เราเก็บกล่องเมื่อกี้นะเขาจะมีตัวเป็น cover มาด้วยนะตัวนี้เนี่ยสำหรับใช้สวมไปที่ตัวแบบเครื่องขัดเพื่อป้องกันเวลาเราใส่อุปกรณ์พวกระบบข้อเหวี่ยงนะหรือว่า Rotary นะครับเพื่อป้องกันแบบตัวข้อเหวี่ยงนะไปกระแทกหรือว่าไปตีกับชิ้นส่วนของตัวรถขณะที่เราทำการขัดสีนะครับเราก็สามารถใส่ตัวนี้เข้าไปได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็คือตัวเซตตัวฟองน้ำนะครับนี่ในชุดเนี่ยเขาจะมีฟองน้ำมาให้แบบเยอะมากนะอยู่ประมาณ ห้าสิบ ชิ้นนะเรียกว่าเราไม่ต้องไปหาที่ไหนเพิ่มอีกแล้ว ตัวฟองน้ำเนี่ยก็ให้มาทั้ง สอง ขนาดเลย มีตัว microfiber pad นะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นแผ่นขัดไมโครไฟเบอร์นะสำหรับขัดลบรอยลึกๆ ตัวนี้บอกว่าลบรอยลึกดีมากนะครับตามพื้นที่จุดเล็กจุดน้อยเนี่ยโอ้โหเราลบรอยได้เร็วเลยนะก็มีมาให้ทั้งตัวไซส์ สอง นิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้ว มีตัว ขนแกะมาให้ด้วยนะครับ ขนแกะก็จะมีทั้งสองไซส์นะ ตัวนี้เป็นขนแกะสั้น ก็สามารถใช้ขัดพวกลบรอยลึกๆได้เช่นเดียวกัน ความหยาบเนี่ย ตัวนี้ตัว Microfiber Pad เนี่ยจะหยาบกว่าตัวขนแกะสั้นนะ ดังนั้นลองเลือกใช้งานตามความลึกของริ้วรอยดูนะครับ ต่อมาคือฟองน้ำนี่ มีฟองน้ำมาให้ทั้งตัวสีเหลืองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟองน้ำตระกูล Polish นะฮะ ก็คือสามารถที่จะขัดลบรอยขนแมวได้ ไว้ขัด cleaner ขัดขี้ไคล ขัดเป็น one step ได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยคือฟองน้ำตัว finishing เป็นเนื้อนุ่มสุดนะ ก็คือไว้ใช้ขัดชักเงาได้ ไว้ขัดพวกรอยโฮโลแกรม แล้วก็ไว้ใช้ลงพวกแว็กซ์ต่างๆนะ ตามซอกมุมเล็กๆได้นะครับ สุดท้ายเลยก็คือเป็นตัว manual นะครับ เป็นคู่มือการใช้งานนะ เขาก็จะมีบอกเลยว่าการประกอบเครื่องเนี่ย ถ้าใครดูคลิปแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจนะ เขาจะบอกเลยว่าสเปคเครื่องเป็นยังไง เราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการที่จะต่อประกอบระบบต่างๆ ทั้ง Rotary และก็ DA นะครับ เป็นการใช้งานเครื่องแบบภาพรวมนะ ก็สามารถที่จะดูในคู่มือตรงนี้ได้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ accessory นะ แล้วก็ของที่มีมาให้ในกล่องนะครับของเครื่องขัดรุ่นนี้ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสเปคของเครื่องขัดตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง และดียังไงไปดูกันครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการออกแบบนะตามหลักสรีรศาสตร์นะทำให้สามารถที่จะขัดนะสีได้แบบสบายยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่สองแล้วนะก็มีการปรับพัฒนาเรื่องของท่าทางในการจับให้สบายยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเวลาเราขัดสีเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับตัว grip ต่างๆเนี่ยตั้งแต่ตัวหัวเลย hand grip ด้านล่างเวลาเราจับด้านเครื่องเนี่ยตัวนี้เนี่ยทำจากตัว soft rubber ทั้งหมดเลยนะครับเป็นยางแบบนุ่มๆนะเราก็จับสัมผัสได้ความรู้สึกถึงความสบายที่ดีมากตัวนี้หน้าปัดมีการปรับมาใหม่ด้วยเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลนะเดี๋ยวผมขอใส่แบตเตอรี่ให้ดูนะครับเวลาใส่นะทุกคนจะเห็นไหมว่ามันจะมีด้านที่เป็นตัวขั้วชาร์จแบตให้เอาด้านนี้เนี่ยขึ้นด้านบนแล้วก็สวมไม่ได้เลยใส่เข้าไปก็จะลงล็อกพอดีเวลาเราขัดนี่ก็จะมีตัวเลขขึ้นที่หน้าจอว่าความเร็วรอบเท่าไหร่แบตเตอรี่เนี่ยมีเหลืออยู่ประมาณกี่ขีดกี่เปอร์เซ็นต์นะเราก็จะได้บริหารจัดการในเรื่องของการชาร์จแบตได้ด้วยนะครับน้ำหนักเนี่ยตัวก่อนที่เราจะใส่แบตเตอรี่นะครับน้ำหนักเนี่ยก็เรียกว่าเบามือนะน้ำหนักไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักนะรู้สึกว่ามันสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ทุกที่ทุกสถานการณ์นะแล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถทำงานได้นานๆโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเมื่อยล้านะครับพอเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปเนี่ยผมว่ามันให้ความรู้สึกที่แบบพอดีนะเพราะว่ามันจะทำให้ balance เวลาเราจับอ่ะเออน้ำหนักของตัวแบตมันทำให้การ balance การจับมันมีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกเราไม่ต้องใช้แรงในการกดไปที่ตัวเครื่องมากนักนะครับทำให้ balance โดยรวมนะรู้สึกว่ามันสมดุลพอดีต่อมาก็คือเรื่องของตัวปุ่มปรับรอบนะปุ่มปรับรอบเนี่ยก็อยู่พอดีมือนะครับนี่พอเราจับอย่างนี้เนี่ยเราใช้นิ้วโป้งจับแบบพอดีนะไม่ต้องแบบเอื้อมเยอะตัวความเร็วรอบของเครื่องตัวนี้เนี่ยมาให้หกระดับนะแล้วตัว ปุ่มปรับรอบเนี่ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแน่นนะวัสดุทำมาได้ดีนะครับรู้สึกมั่นคงแข็งแรงดีความเร็วรอบตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สองพัน รอบถึง สี่พันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะครับเรียกว่าเป็นเครื่องที่เราสามารถใช้ความเร็วรอบได้ทุกการใช้งานเลยทั้งการใช้ลบรอยลึกๆรอยกระดาษทรายพวกการขัดลบรอยขีดข่วนเนี่ยก็เราสามารถใช้รอบสูงๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขัดลบรอยได้เลยรวมถึงการขัดชักเงาการขัดขี้ไคลต่างๆเนี่ยเราก็ใช้รอบเบอร์กลางๆถึงเบอร์ต่ำๆเนี่ยได้เลยนะครับที่สำคัญสำหรับเครื่องเล็กเนี่ยความเร็วรอบเริ่มต้นเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้สูงมากนะครับอย่างตัว สองพัน รอบเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเร็วรอบที่พอดีนะเพราะว่าชิ้นส่วนจุดเล็กๆของตัวรถเนี่ยต้องบอกกันว่าความหนาสีหรือว่าแลกเกอร์เนี่ยมันมีความบางมีความ sensitive มากกว่าตัว body รถหลักๆนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราขัดเนี่ยบางจุดถ้าเราใช้ความเร็วรอบที่สูงเกินไปไม่มีรอบต่ำๆให้เราเลือกใช้เนี่ยโอกาสที่จะขัดแล้วสีไหม้สี burn ค่อนข้างสูงมากๆนะดังนั้นก็ถือว่าเป็นการออกแบบความเร็วรอบให้สามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันทุกการใช้งานจริงๆนะครับต่อมาก็คือตัว Hand Grip นะครับตัวนี้ก็ให้สัมผัสที่พอดีนุ่มนวลไม่แข็งไม่นุ่มจนเกินไปมีระบบ auto lock ให้ด้วยดังนั้นเนี่ยเวลาเราขัดไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกดล็อกแบบนี้ได้เลยเครื่องก็จะ run ต่อเนื่องได้เองนะโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกำมือค้างไว้นะเวลาเราจะหยุดเครื่องก็แค่กดทีหนึ่งเครื่องก็จะปลดล็อกแล้วก็ shutdown ปิดระบบเครื่องนะครับในที่สุดนั่นเองต่อมาก็คือเรื่องของการระบายความร้อนนะมีช่องรูระบายความร้อนเนี่ยมากขึ้นนะครับทำให้เวลาเราใช้งานต่อเนื่องเนี่ยช่วยลดปัญหาในเรื่องของความร้อนสะสมที่ตัวเครื่องได้ดีทำให้เราสามารถใช้งานได้นานยิ่งขึ้นอีกอันนึงเนี่ยคือระบบ Soft Start นะครับระบบนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากมันเป็นระบบที่จะช่วยทำให้เวลาเรากดสตาร์ทเครื่องนะครับมันมีความนุ่มนวลไม่กระชากถ้าเราไม่มีระบบนี้เรากดปุ๊บเครื่องดึงเครื่องกระชากเลยทันทีโอกาสที่จะเกิดแบบอุบัติเหตุระหว่างการใช้งานเนี่ยเรียกว่าสูงมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยพอเรากดไปมันจะมีความหน่วงเล็กน้อยนะแล้วก็เครื่องก็ค่อยๆแบบเพิ่ม speed เหมือนเราค่อยๆกดคันเร่งรถจากเบาไปหนักไม่ได้แบบพุ่งตื้อไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเรียกว่าทำให้การขัดเนี่ยมันมีความนุ่มนวลสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองต่อมานะครับคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ของเครื่องตัวนี้เลยนะเป็นหัวใจของเครื่องขัดเลยก็ว่าได้นะครับคือเรื่องของ torque และกำลังเครื่องนะเครื่องขัดตัวเล็กแบบนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยมาพร้อมกับเรียกว่าพละกำลังในการขัดที่ถือว่าสูงมากนะครับ Maxshine เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เครื่องขัดที่เป็น ดี เอ หรือว่า Rotary เองนะครับก็จะมีจุดเด่นเรื่องของกำลังเครื่องที่สูงนะดังนั้นเนี่ยแม้จะเป็นเครื่องตัวเล็กแบบนี้นะแต่ว่ากำลังในการขัดลบรอยโดยเฉพาะรอยลึกๆนะตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับถ้าใครที่เคยใช้ Maxshine อยู่เนี่ยจะรู้เลยว่ากำลังเครื่องไม่ธรรมดาจริงๆอีกอันนึงคือเรื่องของความนุ่มนวลนะพอเราเริ่มใช้งานนะลองขัดดูนะเรารู้สึกได้เลยว่าตัวเครื่องมันนุ่มนวลอ่ะมัน soft มันเบาสบายมากๆนะครับและก็เสียงตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้แหลมแบบ แหลมแสบหูนะมันแบบมีความแบบนุ่มทุ้มกำลังดีนะให้ลองฟังดูนะครับนี่ คือเสียงมันมีความแบบ ไม่ไม่ไม่ดังจนเกินไปนะ แล้วก็เวลาเราทำงานเนี่ย มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทำให้สภาพแวดล้อมในการทำงานการขัดรถมันรู้สึกวุ่นวายดูปวดหัวนะมันทำให้เราดูมีความสุนทรีขึ้นในการขัดสีนะครับที่สำคัญเลยคือเรื่องของการ maintenance นะตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องแบบไร้สายเนาะแล้วก็เป็นแบบ brushless ด้วย ดังนั้นเนี่ยพอเราใช้งานไปเนี่ยเราไม่ต้องไป maintenance ไม่ต้องไปบำรุงรักษาเยอะ คือใช้งานอย่างเดียว มันก็มีแค่พวกตัวแป้น backing plate นะ ตัวแป้นหนามเตยที่เราจะต้องเปลี่ยนเมื่อเราใช้งานแบบบ่อยๆ หรือว่าเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นี่แหละนะพอเราใช้งานไปเนี่ยมันก็อาจจะมีการเสื่อมสภาพนะตัว lifetime หรือว่าการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะน้อยลงตามอายุของเขา ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าทั้งตัวแบตเตอรี่และก็ตัวแป้นเนี่ยทุกส่วนเนี่ยเรามีตัวอะไหล่ support ในการซื้อเพื่อดูแลหลังการขายแน่นอนครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการประกอบดีกว่าว่าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยเราจะประกอบตัวระบบ Rotary แล้วก็ ดี เอ แต่ละแบบยังไงได้บ้าง ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบตัวเครื่องขัดกันนะครับว่าตัวระบบ Rotary กับ ดี เอ เนี่ยเราประกอบแบบไหนได้บ้าง ประกอบยังไงนะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการประกอบเนี่ยก็อยู่ในกล่องนี้ทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตัวระบบ ดี เอ็น ก่อน ตัวระบบ ดี เอ เนี่ยให้ตัวข้อเหวี่ยงมาทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ก็คือตัวเหวี่ยงแบบ สาม มิลระยะแคบนะ แล้วก็เหวี่ยงแบบ สิบสอง มิลนะ ก็คือเหวี่ยงแบบระยะกว้าง ในเรื่องของการประกอบนะ เดี๋ยวผมเลือกตัว สิบสอง มิลแล้วกันนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ใช้งานบ่อยที่สุดนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้กันหนึ่งก็คือตัวประแจล็อกนี่ก็ให้มาในเซ็ตทั้งหมดเลย วิธีประกอบง่ายมาก เราแค่สวมตัวข้อเหวี่ยงนี้นะครับ ก็เข้าไปเลย เพราะว่าตัวนี้ก็เหมือนเราหมุนเกลียวทั่วไปเลย แล้วก็จะใช้ตัวประแจล็อกหมุนให้ตึงมือพอก็เสร็จแล้ว ต่อมานะเราก็จะใส่ตัวนี้ก่อนเลย ตัว cover ตัวนี้พอเราใส่ปุ๊บนะ ให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกานะเป็นการล็อกนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการป้องกันตัวข้อเหวี่ยงเนี่ยเหมือนที่ผมบอกไปนะไปเหวี่ยงกระแทกกับชิ้นงานของตัวรถ ดังนั้นใส่ไว้ก็จะทำให้เราขัดได้สบายใจมากยิ่งขึ้น ต่อมาเนี่ยก็คือเป็นการเลือกตัวแป้นตัว backing plate นะ ก็มีมาให้ สอง ขนาด เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัว หนึ่งจุดห้า นิ้วแล้วกัน เวลาใส่เนี่ยเราก็แค่เอาตัวประแจนะ วางเข้าไปด้านในเนี่ยมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็สวมตัวแป้นเข้าไปได้เลยนะ แล้วก็หมุนให้ตึงมือพอ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองแปะฟองน้ำแล้วก็ลองเปิดเครื่องใช้งานให้ดูนะครับ นี่ เราก็จะได้เครื่องขัดที่เป็นระบบข้อเหวี่ยงนะหรือระบบ ดี เอ ระยะเหวี่ยงอยู่ที่ สิบสอง มิลนะ แล้วก็ตัวแป้นเป็นไซส์ หนึ่งจุดห้า นิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเลือกตัวข้อเหวี่ยงนะระยะ สิบสอง มิลหรือ สาม มิลเนี่ยเราก็ใช้วิธีการในการประกอบเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับว่าเวลาเราใช้งานกับรถจริงๆเนี่ยเราใช้งานยังไง ใช้งานกับพื้นที่แบบไหน ก่อนอื่นนะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันก่อนนะครับว่าตัวระบบข้อเหวี่ยงที่เป็นระยะ สิบสอง มิลเนี่ยแล้วก็ตัวขนาดแป้น หนึ่ง นิ้วเนี่ยสำหรับ เอ็ม จี สี่ คันนี้เนี่ยเราจะเอาไปใช้ขัดตรงไหนได้บ้างอ่ะใน Piano Black คิ้วบนคิ้วล่างคือเราสามารถใช้ขัดได้เลยนะหรือว่าด้านล่างชายประตูเห็นไหมหลายๆคนอ่ะอาจจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันใหญ่แต่ว่าให้ทุกคนลองดูดีๆว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้เป็นหน้าตัดตรง มันจะมีความโค้งออกมานะครับดังนั้นเนี่ยจุดพวกนี้เราใช้เครื่องตัวเล็กโดยเฉพาะตามจุดโค้งพวกนี้ครับจะทำให้การขัดสีมันละเอียดมากกว่า ถ้าเราไปใช้เครื่องตัวใหญ่หรือว่าแป้นตัวไซส์สองนิ้วเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาเราขัดแล้วอ่ะมันไปค่อมตัวร่องตรง curve ตรงนี้ได้นะทำให้มันไปสร้างรอยจิกบริเวณชิ้นงานพวกนี้ได้เยอะเลยนะครับงานจะไม่เนียนและจบงานยากด้วย แล้วก็อย่างตัว Piano Black ด้านข้างเนี่ยโหเรียกว่าทั้งแถบสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับคอกระจกเห็นไหมเราสามารถไล่เก็บ detail ตามจุดพวกนี้ได้ ต่อมาอย่าง skirt หน้าตัวนี้เราก็สามารถเก็บ detail ได้ขัดเก็บ detail ตามแบบจุดเล็กๆได้หมดเลย ด้านหลังเนี่ยก็โอ้โหมีหลายจุดเลยนี่ตั้งแต่ชิ้น Piano Black ด้านหลังตรงช่องด้านบนเนี่ยคือเราสามารถเก็บได้ตามพวกขอบไฟท้ายจุดที่แบบมันเป็น detail เล็กๆพวกนี้ก็ได้ใต้ไฟท้ายมันเป็นจุดที่เครื่องขัดตัวใหญ่เข้าไม่ได้ เราสามารถที่จะขัดเก็บ detail ได้ดีมากนะครับรวมถึง part กันชนหลังพอเราวางฟองน้ำขนาดแป้นมันพอดีกับชิ้นงานเลยนะครับเราสามารถขัดได้หมดเลย เรียกว่าตัวระบบข้อเหวี่ยง สิบสอง มิลแป้น หนึ่ง นิ้วครึ่งใช้งานได้แทบจะทุกจุดของรถคันนี้เลย โดยเฉพาะจุดเล็กๆนะครับ จากที่เห็นนะ ก่อนที่เราจะขัดเนี่ยรถมันก็จะมีแบบทั้งแบบรอยขนแมว รอยขีดข่วน พอเราขัดไปแล้วเนี่ยเรื่องของแบบรอยมันก็จะแบบหายไปค่อนข้างเยอะมากเลย แต่ว่าด้วยคันนี้เนี่ยมันมีแบบรอยลึกเยอะมากนะครับ เราก็ผ่านการขัดหยาบมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ด้วยความที่มันลึกมากเนี่ยเราก็สามารถที่จะขัดรอยจากที่มันลึกๆเนี่ยให้บางลงนะครับ จากที่ดูตอนแรกด้วยสายตาเนี่ยมันชัดมากเลย ตอนนี้เนี่ยดูไม่ชัดและดูเนียนตาขึ้นเยอะมากเลยนะครับ สีจากตอนแรกเนี่ยมันจะดูแบบขุ่นๆนะดูไม่ค่อยเงานะ ตอนนี้เนี่ยพอเราขัดปุ๊บเนี่ยสีมันดูมีความดำสนิทนะ ดูมืดดูเข้มขึ้นนะครับ ดูแบบเงาใสมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับที่สำคัญเนี่ยตามพวกชิ้นงานใหญ่ๆนะแล้วก็จุดที่เป็นร่องพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถเคลียร์พวกแบบริ้วรอยได้แบบเยอะมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราไปทดลองขัดระบบ ดี เอ กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนจากระบบ ดี เอ ไปเป็น Rotary ยังไง ก็เราก็ถอดตัวฟองน้ำที่เราใช้งานอ่าออกมาก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็เอาตัวประแจล็อกสอดเข้าไปนะแล้วก็ถอดตัวแป้นออกเสร็จแล้วนะเราก็ถอดตัว cover ออกนะ แล้วเราก็เอาตัวประแจล็อกนะครับ ล็อกกับที่ตัวแกนเครื่องแบบนี้ แล้วก็หมุนตัว ข้อเหวี่ยงนี้ออกได้เลยนี่ ตอนนี้เราก็จะได้สภาพเครื่องแบบเดิมๆแล้วนะครับ ต่อมานะเราจะมาประกอบแบบ Rotary กัน ตัวอุปกรณ์ Rotary นะครับที่เขาให้มาเนี่ยจะมี สอง ตัว ตัวแรกก็จะเป็นข้อต่อแบบสั้น และข้อต่อแบบแกนยาว เราสามารถที่จะต่อใช้งานได้หลายแบบ เราใช้ข้อสั้นต่อโดยตรงก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ข้อต่อแกนยาวต่อโดยตรงก็ได้สำหรับพื้นที่ที่มันแบบลึกๆนะที่แบบตัวแกนสั้นเนี่ยมันเข้าไม่ถึงก็ใช้ตัวนี้ต่อได้เลย หรือบางพื้นที่เนี่ยมันลึกมากๆอ่ะต่อด้วยอันนี้อันเดียวเข้าไม่ได้นะครับ เราก็สามารถใช้ สอง อันนี้เนี่ยต่อคู่กันได้นะก็ทำให้ตัวความยาวของตัวแป้นเนี่ยมันยาวขึ้นมากไปอีกนะครับ ก็เรียกว่ามันสามารถใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์มากนะครับ เดี๋ยวเราต่อระบบ Rotary แบบกันสั้นให้ดูก่อนนะครับ เราก็หมุนตัวเกลียว Rotary เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวประแจล็อกสองอัน มันก็จะมีบั้ง เข้าล็อกพอดีนะ สอดเข้าไป แล้วก็ ล็อกให้ตึงมือแบบนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ เลือกตัวแป้นที่ต้องการได้เลยนะ เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นขนาด สอง นิ้วบ้าง เราก็เหมือนเดิมเอาตัวประแจล็อกหมุนแป้นเข้าไป แล้วก็หมุนสวนทางกันนะครับ เพื่อล็อกแป้น เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวเครื่องขัดที่เป็นระบบ Rotary แล้วเป็นไง จาก ดี เอ เมื่อกี้เป็น Rotary ในพริบตานะครับ ตัวแป้นเราจะก็จะเลือกตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะนะ พื้นที่ใหญ่ก็ใช้ สอง นิ้ว พื้นที่เล็กก็ใช้แค่ หนึ่งจุดห้า นิ้วได้เลย เดี๋ยวผมลองแปะตัว Microfiber Pad นะ แล้วก็รันเครื่องให้ดูนะครับนี่ นะ นะตัว Rotary เนี่ยก็จะเป็นการหมุนแบบหมุนกลมแล้วนะครับ ตามสไตล์ Rotary นะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมถึงไม่ได้ใส่ตัว cover ตัวนี้นะ จริงๆแล้วจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ สำหรับผมนะผมจะไม่ใส่เพราะว่าเวลาเราขัด Rotary เนี่ยบางทีเราจะมีการแบบเอียงเข้าตามขอบตามซอกมุมเนี่ยนะครับพอเราใส่ตัว cover ไปเนี่ยมันทำให้เรามองชิ้นงานนะครับหรือว่าเรากะ การเอียงเนี่ยไม่ไม่ค่อยแม่นยำสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นระบบ Rotary เนี่ยผมจะถอดตรงนี้ออกนะแล้วก็ใช้งานแบบเพียวๆแบบนี้เลยนะครับ ผมว่าเราจะมองเห็นการขัดการวางเครื่องตำแหน่งในการขัดเนี่ยได้เคลียร์ได้ชัดเจนมากกว่านะครับ ในส่วนของการต่อแบบ combo คู่กันนะะเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดตัวแป้นก่อนนะครับ เราก็ต่อตัว extension shaft นะหรือว่าแกนข้อต่อเนี่ยเข้าไปได้เลย อย่างตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้กันหลายแบบหลายสถานการณ์นะ อย่างพวกล้อแม็กเราก็ใช้กันบ่อยนะครับ เพราะว่าล้อแม็กบางทีพวกก้านหรือว่าพวกร่องระหว่างล้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลึก ถ้าเราต่อแค่ข้อต่อแกนสั้นแบบ Rotary เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะขัดได้ทั่วถึง ต่อมาเราก็จะทำการล็อกตัว ข้อต่อตัวนี้นะที่เป็นเป็นตัวบนหรือตัวล่างก็ได้นะแล้วเราก็ หมุนเกลียวเข้าไปได้เลยเสร็จปุ๊บเหมือนเดิมครับหมุนให้ตึงมือพออ่าไม่ต้องสุดแรงนะเพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวเครื่องขัดระบบ Rotary ที่มีความยาวตัวแป้นที่สูงขึ้นแล้วนะก็ใช้ขัดได้ตาม ความชอบเลยนี่แบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าตัวระบบ Rotary เนี่ยเราเอาไปใช้งานกับส่วนไหนของรถได้บ้างนะทุกคนจะได้ดูเป็นไอเดียไปดูกันเลยครับโอเคอย่างจุดนี้เนี่ยนะครับก็เป็นจุดที่เป็นพื้นที่ขนาดเล็กมากนะอย่างเนี้ยเราใช้ตัว ดี เอ นะครับมันก็จะไปกระแทกตัวชิ้นงานด้านข้างได้นะครับอาจจะทำให้เกิดรอยหรือว่าสีหลุดได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้ระบบ Rotary ในการเก็บงานตรงนี้เนี่ยจะปลอดภัยกว่านะครับต่อมาอย่างตัวกันชนด้านหน้าเป็นจุดที่มันมี step ของสีเนี่ยแบบสอง step บริเวณพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวระบบข้อเหวี่ยงหรือว่าตัวแป้นไซส์เล็กได้นะครับแต่ว่าอย่างเนี่ยตามพวกขอบด้านในพวกนี้นี่เห็นไหมเราไม่สามารถใช้ระบบข้อเหวี่ยงได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาขัดเนี่ยมันจะไปตีกระแทกกับชิ้นงานพวกนี้ทำให้แบบเกิดความเสียหายได้ดังนั้นเราใช้ตัวระบบ Rotary เนี่ยก็จะสามารถขัดได้ทั่วถึงแล้วก็ปลอดภัยไม่ไปโดนชิ้นส่วนข้างเคียงเนี่ยได้ดีมากกว่า ต่อมาเป็นการใช้งานแบบ Rotary แบบแกนสั้นนะครับอ่าก็เดี๋ยวจะพามาดูการใช้งานนะอย่างตัวคิ้วหน้าของ เอ็ม จี สี่ คันนี้นะครับนี่ก็เป็นชิ้นงานที่ติดกับตัวสีด้านเลยนะก็ถ้าเราใช้ตัวระบบข้อเหวี่ยงแน่นอนว่ามันจะไปตีกับขอบตรงนี้นะครับอ่าทำให้แบบเกิดความเสี่ยงที่แบบสีจะหลุดหรือว่าสีรถ ตัว body รถนะครับอาจจะเป็นรอยได้นะดังนั้นการใช้ Rotary ที่เป็นแบบแกนสั้นแบบนี้เนี่ยจะปลอดภัยมากกว่าสามารถที่จะขัดชิดขอบชิ้นงานเนี่ยได้อย่างแม่นยำแล้วก็มั่นใจด้วยนะครับผมก็ครบถ้วนทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับข้อมูลสเปค แล้วก็อุปกรณ์ที่มีมาให้ทั้งหมดในเครื่องขัดรุ่นนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องขัดรุ่นนี้นะก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ทุกช่องทางเลยทั้งใน Facebook ไลน์ Official นะครับแล้วก็ใน Shopee Lazada เนี่ยก็คือสามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เลยนะแล้วก็ใครที่อยากจะลองเครื่องขัดที่ผมรีวิวในวันนี้นะก็สามารถเข้ามาลองที่ Maxshine Thailand ได้นะครับจริงๆตัวโชว์รูมเราอยู่ไม่ไกลนะอยู่ที่กรุงเทพโซนศรีนครินทร์นะครับใกล้ๆสวนหลวงรเก้านี่เองนะสามารถที่จะเข้ามาลองความรู้สึกลอง feeling การใช้งานลองใช้ระบบเครื่องขัดนะครับได้เลยนะเราก็จะมีคนที่แบบเชี่ยวชาญนะคอยแนะนำการใช้งานตัวเครื่องให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะเกี่ยวกับเครื่องขัดตัวนี้หรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆของ Maxshine นะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเราก็จะตามไปตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ